สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของชิบะอินุนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็ยังคงเกาะติดตามสถานการณ์ของราคาและรวมถึงข่าวปลาวาฬและข่าวอื่นๆที่เกี่ยวกับชิบะอินุนะคะก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารของชิบะอินุนะคะคลิปนี้ก็ต้องบอกก่อนนะคะไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะดิฉันจะมีคำเตือนต้นคลิปและท้ายคลิปเพื่อป้องกันความเสี่ยงของเพื่อนๆทุกท่านที่มาฟังข่าวหรือการพูดถึงราคาของดิฉันนะคะและ วิ่งเข้าไปเกาะไปซื้อทันทีนะคะเพราะมันจะมีความเสี่ยงนะคะ อ่าเราไปดูข่าวสภาพตลาดกันก่อนเลยค่ะเราไปดูราคาของชิบะนะคะอ่าสภาพตลาดตอนนี้ชิบะบวกอยู่ที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะค่อยๆไต่ขึ้นมาเล็กน้อยจากเมื่อช่วงกลางวันของอเมริกาค่ะก็ดาวลงไปแปดร้อยกว่านะคะตอนนี้ก็ค่อยๆนะคะค่อยๆไต่ขึ้นและหากไต่ขึ้นอย่างต่อเนื่องก็มีโอกาสที่จะลดศูนย์ได้ไปอีกนะคะช่วงนี้ก็มีข่าววันนี้ก็ถือว่าข่าวค่อนข้างออกมาบวกๆนะคะไม่เหมือนกับเมื่อวานนี้นะคะที่ทุบลงไปวันนี้บวก บวกตรงที่มีกระแสข่าวนะคะนักข่าวมันเหมือนกับเป็นจิตวิทยาของตลาดหรือไม่นะคะเมื่อวานนี้ก็มีข่าวด้านลบๆวันนี้ก็มีข่าวดีๆนะคะวันนี้ค่ะนะคะนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์นะคะในบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ยื่นขอใบอนุญาตไว้นั่นเองเพื่อให้บริการสินทรัพย์นะคะบิตคอยน์นั่นเองนะคะเขาก็เหมือนกับนะคะออกมาแถลงข่าวก็ทำให้นักข่าวมาเขียนข่าวกันนั่นเองนะคะประมาณว่าข่าวดีกำลังจะมาสู่ตลาดคริปโตนะคะเพราะหากบริษัทยักษ์ใหญ่ประมาณเก้าบริษัท นะคะยื่นขอจดนะคะสปอตบิตคอยน์นั่นเองนะคะและนะคะในข่าวนั้นเนี่ยกองพูดถึงเม็ดเงินว่าจะหลั่งไหลเข้ามาที่บิตคอยน์นะคะเป็นการประมาณการนะคะเพื่อนประมาณสิบห้าล้านล้านซึ่งมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เราก็ต้องจับตาดูค่ะค่ะนี่ก็คือสิ่งที่มีข่าวในวันนี้ค่ะนะก็ทำให้นะคะบิตคอยน์พุ่งขึ้นนอกจากนี้ก็เกี่ยวกับปัจจัยเศรษฐกิจด้วยนะคะเพราะวันนี้ในส่วนของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกากับเขาก็ออกมาดีหุ้นก็บวกด้วยนะคะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่หุ้นบวกนะคะบิตคอยน์ก็เลยบวกขึ้นไปด้วยนะคะเพราะวันนี้บิตคอยน์ก็พุ่งไปถึง สามหมื่น กว่านะคะจากที่มันดาวไป สองหมื่นแปดพัน วันนี้ก็ดีดนั่นเอง แรงล่าสุดของชิบะอยู่ที่สิบสี่นะคะมูลค่าตลาดอยู่ที่ ห้าจุดหกหนึ่ง billion นะคะปริมาณการซื้อขาย สามร้อยสี่สิบหกจุดหกเก้า ล้านค่ะนะคะนี่ก็คือสถานการณ์ของราคาลูน่าเอ้ยขออภัยของชิบะนะคะจริงวันนี้ดิฉันอยากจะเก็บชิบะนะคะเก็บไม่ทันมันพุ่งขึ้นซะก่อนก็เลยไม่ได้เก็บ อ่ะก็ปล่อยให้มันขึ้นไปก่อนค่ะจังหวะ มันจะดาวลงนะก็จะซื้อค่ะถ้ามันไม่ดาวลงก็ไม่ซื้อค่ะเพราะตอนนี้ก็เก็บไปเยอะเหลือเกินค่ะนะอ่ะวันนี้พูดเรื่องเก็บก็ไม่ได้บอกให้ซื้อตามนะคะเราต้องบริหารความเสี่ยงของเราเองนะคะอ่ะเราไปดูข่าวนี้กันบ้างค่ะ คราวนี้ค่ะก่อนจะไปดูเนื้อหาข่าวมาดูอารมณ์นักลงทุนค่ะก็พุ่งขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ห้าสิบ จากเมื่อวาน สี่สิบเก้า นะคะ อ่าเรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ถ้าดิฉันอ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะ ราคาชิบะพุ่งสูงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะอ่ามากกว่าในช่วงที่ผ่านมาเรามาดูแนวโน้มราคาชิบะเรียกคืนแนวต้านแนว ทะแยงแนวนอนในระยะยาวซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าการกลับตัวเป็นขาขึ้นได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ อ่าการอ่านค่าจาก ทั้งกรอบนะคะเวลารายสัปดาห์รายวันสนับสนุนการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเห็นได้ชัดเจนในการเคลื่อนไหวของราคา อาร์ เอส แอล นะคะนี่ก็คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์จากเชิงเทคนิคนั่นเอง ราคาชิบะเรียกคือระดับระยะยาวที่หายไปนะคะการวิเคราะห์เชิงเทคนิคจาก กรอบรายนะคะเวลารายสัปดาห์นะคะให้แนวโน้มที่ดีแสดงให้เห็นถึงราคาชิบะนะคะขยับขึ้นตั้งแต่วันที่สิบนะคะมิถุนาที่ผ่านมานั่นเองนะคะในรูปของสามเหลี่ยมนะคะสามมาตรอ่าสามนะคะสามเหลี่ยม สมมาตรนั่นเองระยะยาวได้ ไม่นะคะได้หรือไม่นานนะคะ มันดีดตัวขึ้นบริเวณแนวรับนะคะก็คือที่ผ่านมานะคะ ร้อยกว่าแล้วมันก็พุ่งขึ้นไป ลดศูนย์นะคะแต่ตอนนี้มันก็ค่ะลงมาที่แปดแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปใหม่นะคะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูต่อไปนะคะ หลังจากการติดดีดกลับราคาก็ยังยึดนะคะทั้งพื้นที่แนวรับนะคะตอนนี้ราคาอยู่ที่ศูนย์ห้าตัวแปดร้อยกว่าแนวรับของรูปสามเหลี่ยมนะคะอ่านี่ก็คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์มันก็ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองมันบวกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ข่าวนี้พูดถึงชินะคะ Shibarium เข้าฉาย สิบหก สิงหาคม สองพันนะคะยี่สิบสาม หรือไม่นะคะ คุซาม่าผู้พัฒนานะคะ หลักนะคะ ชิบะสวมเปิดเผยในบล็อกโพสต์ว่า Shibarium อาจเปิดตัวในเดือนสิงหาทีมงานชิบะจะเข้าร่วมการประชุมนะคะก็คือบล็อกเชนในเมืองโตรอนโตนะคะประเทศแคนาดาในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก สิงหามีการคาดเดามากมายว่า Shibarium นะคะ Mainnet อาจเปิดตัวในระหว่างการประชุมทำให้ชิบะนำเข้าสู่ยุคใหม่นะคะ Shibarium คือการพัฒนาที่รอรอคอยมากมากที่สุดในระบบนิเวศและนักลงทุนเชื่อว่าเครือข่ายนี้สามารถผลักดันราคาชิบะไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ได้เครือข่ายจะเผาโทเค็นชิบะซึ่งนำไปสู่ความนะคะ นำไปสู่นะคะ อ่า ชิบะจะนำไปสู่ความขาดแคลนที่อาจทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้นนะคะ อ่านี่ก็คือข่าวนี้ค่ะ ชิบะ นะคะ Shibarium ตัว Shibarium เตรียมวางแผนสัปดาห์หน้าหรือไม่นะคะ นอกจากนี้การประชุมแล้วนักลงทุนกำลังจับตา Shibarium นะคะ Beta Testnet นะคะก็คือ Plus อ่า Plus Paynet อย่างใกล้ชิดสำหรับกิจกรรมที่เป็นไปได้บนเครือข่ายนะคะ คลื่นแห่งความอยากรู้อยากเห็นนะคะท่วมท้นท่วมท้นชุมชนนะคะชิบะเนื่องจากนะคะ Plusplay ได้ระงับธุรกรรมทั้งหมดในช่วง สาม วันที่ผ่านมาเครือข่ายเบเต้เบต้าค่ะเห็นกิจกรรมครั้งสุดท้ายในวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาค่ะ สองสาม และดำเนินการหยุดการทำธุรกรรมตั้งแต่นั้นมานะคะนี่ก็คือข้อมูลข่าวล่าสุดเนาะอ่ะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ข่าวนี้พูดถึงชิบะจับตามอง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการทำธุรกรรมของชิบะสูงถึงหนึ่งดอลลาร์อ่าสูงถึงหนึ่งดอลลาร์ล้านนะคะหนึ่ง หนึ่งล้านดอลลาร์นะคะเมื่อชิบะเรียมใกล้เปิดตัวอ่าในเหตุการณ์ที่พลิกผันอย่างน่าแปลกใจข้อมูลล่าสุดบนเครือข่ายวิเคราะห์โดย Into the Box ได้เปิดเผยกิจกรรมภายในขอบเขตของโทเค็นชิบะนะคะสติสถิเผยสถิติเผยให้เห็นถึงธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับชิบะนะคะที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจในช่วงนะคะราคา หนึ่งแสน ถึง หนึ่งล้านดอลลาร์ซึ่งเพิ่มขึ้นนะคะน่าอัศจรรย์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะการเพิ่มขึ้นการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วชี้ถึงนะชี้ซึ่งนะคิดเป็น หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ที่น่าประทับใจของธุรกรรมโทเค็นชิบะทั้งหมดนะไม่ได้มีใครสังเกตเห็นนะคะข้อมูลดังกล่าวเน้นย้ำถึงขอบเขตการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี้เนื่องจากธุรกรรมในช่วงเวลานะในช่วงราคาเดียวกันได้เพิ่มขึ้นนะคะถึง สี่ เท่าในแง่ของมูลค่าเดิมเท่าเทียมดอลลาร์ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะเป็นที่น่าสังเกตว่าแนวโน้มที่น่าสนใจอื่นๆได้เกิดขึ้นในช่วงธุรกรรม หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์นะคะอันนี้ก็คือในส่วนของข่าวนะคะนอกจากนี้ข่าวยังพูดถึงชิบะเรียมทำให้วาฬเปิดใช้งานได้นะคะกรมการแกร่งขึ้นที่ไม่ธรรมดาสามารถย้อนไปถึงการเปิดตัวของชิบะเรียมที่กำลังจะเกิดขึ้นบนเครือข่ายนะคะหลักของโทเค็นเหตุการณ์นี้ซึ่งคาดว่าจะได้รับความร้อนแรงได้ก่อให้เกิดกระแสความกระตือรือร้นไปทั่วทั้งชุมชนโดยเฉพาะผู้ถือครองรายใหญ่นะคะนั่นก็คือปลาวาฬนั่นเองค่ะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะคะชิบะเรียมนะคะเลสนะคะโทรหาสแกมนะคะประกาศเปิดตัวลิสนะคะและก็ซีดปลอมเลสเทรสและชินะคะปลอมนะคะข่าวนี้ก็พูดถึงเป็นคำเตือนนะคะให้ระวังข่าวปลอมต่างๆนะคะเหรียญที่สร้างขึ้นมาใกล้เคียงหรือชื่อคล้ายๆกันก็ต้องระมัดระวังนะคะนี่ก็เป็นข้อมูลนะคะที่มีการแบ่งปันนะคะไปจับได้ในทวิตนั่นเองนะคะก็มี เหรียญนะคะที่สร้างขึ้นมามันใกล้เคียงกันนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวังถ้าเราจะลงทุน มาดูข่าวนี้ค่ะ ข่าวนี้เป็นเรื่องของปลาวาฬย้าย สี่จุดสาม ล้าน ชิบะเป็นแนวทางนะคะของ Shibarium นะคะ เมื่อวานนี้ก็มีปลาวาฬเช่นเดียวกันค่ะนะน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะวาฬนะคะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการติดตามวาฬด้วยสกุลเงินดิจิตอลระดับแนวหน้าได้รายงานว่าวาฬค่ะลึกลับได้โอนชิบะค่ะจำนวน สี่จุดสามหก ล้านล้าน มูลค่าประมาณ สามสิบเก้าจุดสองเจ็ด ล้านดอลลาร์ ไปยังกระเป๋าเงินที่ไม่รู้จักในธุรกรรมสำคัญรายเดียวนะคะ ตามข้อมูลของ อินโทเลียนนะคะ การถ่ายโอนครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อ เมื่อช่วงเวลานะคะ อ่า สามจุดนะคะ ก็คือประมาณบ่ายสามจุดสี่เก้า นะคะ อ่า เอ็ม ที นะคะ เวลาของ เอเชียนะคะ นี่ก็คือข้อมูลนะปลาวาฬมีการเคลื่อนไหวนั่นเอง ความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นในไม่ช้าหลังจากชิบะ นะวาฬที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่กับ อ่ากลืนกินนะคะ ชิบะ สี่จุดสี่หนึ่ง ล้านล้าน มูลค่า สี่สิบจุดสี่หนึ่ง ล้านดอลลาร์ในธุรกรรมเดียว เมื่อวันที่ หก สิงหาที่ผ่านมากิจกรรมวาฬที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ชิบะกลายเป็นโทเค็นที่มีการซื้อขายมากที่สุดในบรรดาปลาวาฬนะคะ หนึ่งร้อย อันดับแรกในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ อ่านี่ก็คือข่าวของปลาวาฬนะคะที่ยังคงเก็บสะสมนะคะ ข่าวนี้ก็คงจะเป็นข่าวที่ ปลาวาฬเก็บมาแล้ว สอง วันนะคะ เราไปดูข่าวต่อมาค่ะนะข่าวนี้พูดถึง Shibarium Mainnet ใกล้เข้ามาแล้วเนื่องจากกิจกรรม PulsePay หยุดลงนะคะ คาดว่าจะเปิดตัว Shibarium Mainnet ในเร็วๆนี้เนื่องจากกิจกรรม PulsePay นะคะ Net ลดลงนะคะการคาดเดา นะคะรอบๆการเปิดตัวของ Shibarium Mainnet ทวีความรุนแรงขึ้นหลังจากการหยุดกิจกรรมของ PulsePay อย่างกระทันหันในวันที่ ห้า สิงหาที่ผ่านมานะคะ Pulse เอ่อ PulsePay Scan นักสำรวจบล็อกเชนของ Shibarium Beta Testnet เพิ่งเปิดตัวกิจกรรมที่แปลกประหลาดในเครือข่ายทำให้เกิดกระแสความอยากรู้อยากเห็นในชุมชนชิบะ ข้อมูลล่าสุด PulsePay Scan เผยให้เห็นถึง PulsePay ผ่าน ผ่านการระงับธุรกรรมทั้งหมดในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งบ่งชี้ว่าการดำเนินการของเครือข่ายหยุดชะงักกระทันหันตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาที่ผ่านมานะคะจากสถิติล่าสุด ที่มีอยู่จำนวนธุรกรรมของ PulsePay สูงถึง สามสิบห้าจุดศูนย์สี่ ล้าน โดยมีเวลาบล็อกเฉลี่ยนะคะ ต่ำกว่า เจ็ด วินาทีเครือข่ายได้ประมวลผลบล็อกทั้งหมดประมาณ หนึ่งล้านจุด ก้าแปด ล้านนะคะ มีโฮกระเป๋าเงินประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า ล้านการพัฒนากระตุ้นการคาดเดาในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบชิบะว่าช่วงเบต้า Shibarium ที่มีชื่อว่า Passplaynet ได้สรุปลงนะคะ แล้วเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดตัว Shibarium Mainnet หรือไม่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นการวิเคราะห์คาดเดาของชุมชนเท่านั้นนะคะ ซึ่งมันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะคะ อ่า เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ดิฉันก็จะพยายามทำข่าวไม่นานเกินไปนะคะ ข่าวนี้นะคะก็เพิ่งเขียนวันที่ แปด วันนี้เลยนะคะ ในโซนของอเมริกานะคะ ชิบะสิ่งแรกที่คุณจะทำเมื่อชิบะถึงหนึ่งเซนนะคะ คืออะไรนะคะ ก็ในเชิงกาวๆนะคะ ข่าวลักษณะแบบนี้ก็เขียนมาเพื่อกาวๆเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักลงทุนให้มีความเชื่อมั่นนะคะ ให้มีความฝันนั่นเองค่ะ เราต้องกาวด้วยหัวใจไว้ก่อนค่ะ เติมกาวไว้ก่อน ความฝันของนะคะ หนึ่งเซนเป็นหัวใจของนักลงทุนหลายล้านคน เนื่องจากสามารถให้ความมั่น อ่า มั่งคั่งที่คงอยู่ในคงอยู่ไปตลอดชีวิต ปัจจุบันมีนักลงทุนประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านคนถือครองชิบะ และส่วนใหญ่ได้เข้าสู่โทเค็นเพื่อผลประโยชน์ระยะยาว ชิบะกำลังจะซื้อขายที่ระดับ ศูนย์ ห้าตัวเก้า และจำเป็นต้องลบศูนย์ สี่ตัวติดต่อกันเพื่อให้ได้เครื่องหมาย หนึ่ง เซน หากชิบะนะคะทำรายได้ถึง หนึ่ง เซน นักลงทุนส่วนใหญ่สามารถทำเงินได้ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ หรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับการถือครองนะคะ นะคะ นี่ก็คือข้อมูลการติดต่อนักลงทุนนะคะ ถามว่าคุณจะทำอย่างไรนะคะ ก็คือ Vulture นะคะ อ่า Vulture นะคะ ติดต่อนักลงทุนถามไปนั่นเอง คุณจะทำยังไงเมื่อชิบะถึง หนึ่ง เซน คำตอบก็คือนะคะ ข้อมูลเชิงลึกผู้ถือส่วนใหญ่ต้องการมีชีวิตที่สะดวกสบาย เชื่อมั่นว่าชิบะจะบรรลุเป้าหมายได้ไม่ช้านะคะ อ่า ชิบะคุณจะทำอย่างไรเมื่อชิบะถึง หนึ่ง เซน เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ถ้าชิบะถึง หนึ่ง เซน เพื่อนๆมองว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ และถ้าถึง หนึ่ง เซนจริงๆ เพื่อนๆจะทำอะไรบ้าง ลองร่วมจินตนาการ และลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ เพราะการจินตนาการค่ะนะคะ มันถือว่ามีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์นะคะ มีผลการวิจัยเรื่องการจินตนาการค่ะ มันคือการสร้างความสำเร็จไว้ล่วงหน้านั่นเอง ความจริงจะตามมาค่ะ อ่า เชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ดิฉันก็เป็นนักเขียนหนังหนังสือเรื่องจิตวิ จิต จิตวิทยาพัฒนาตัวเองนะคะ มาดูต่อค่ะนะคะ ท่านนี้ตอบว่าฉันจะลาออกจากงานหากความฝันหนึ่งเซนสำเร็จครับ นี่ก็คือพนักงานเก่าค่ะ และดิฉันก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงคิดเช่นเดียวกันค่ะ พนักงานนะคะร่วมเบอร์เกอร์ที่ทำงานค่าแรงขั้นต่ำในโทนะคะพีการัฐแคนซัสนะคะเปิดเผยว่าเขาเป็นเจ้าของโทเค็นชิบะจำนวนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านโทเค็นพนักงานยืนยันว่าเขาจะลาออกจากการงานในนาทีที่ชิบะมีรายได้ถึง หนึ่ง เซนดอลลาร์ ผมขอเลิกในวันที่ชิบะถึง หนึ่ง เซนต์และใช้เงินเพื่อสร้างธุรกิจ เขากล่าวว่าหากโทเค็นมีสุนัขถึง หนึ่ง เซนต์เขาจะทำเงินได้ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านนะคะ หนึ่งจุดแปด ล้าน อ่า ดิฉันก็มีโอกาสลุ้นเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าถึง หนึ่ง เซนต์ดิฉันก็มีโอกาสที่จะไปแตะเช่นเดียวกันประมาณ หนึ่ง ล้านกว่าดอลลาร์เช่นเดียว เพราะตอนนี้ดิฉันก็ถืออยู่ร้อยกว่าล้านค่ะ อ่า มาต่อค่ะ ฉัน ส่วนท่านที่สองค่ะ ฉันจะน้ำ ฉันจะน้ำตาไหลเมื่อถึง หนึ่ง เซนต์นักพัฒนาซอฟต์แวร์กล่าว ท่านนี้บอกว่าน้ำตาไหลเลยนะคะ นักซอฟต์แวร์วัย สามสิบเจ็ด นะคะ จากซานฟรานซิสโกค่ะ แคลิฟอร์เนีย กล่าวว่าสิ่งแรกที่เขาจะทำเมื่อชิบะถึง หนึ่ง เซนต์คือร้องไห้ความฝัน หนึ่ง เซนต์เป็นความรู้สึกทางอารมณ์ที่ท่วมนะคะ ท่วมท้นสึง ซึ่งอาจเปลี่ยนชีวิตของนักลงทุนหลายล้านคนในช่วงข้ามคืน เขายืนยันว่าเขาเป็นเจ้าของชิบะประมาณ สองร้อยสามสิบแปด ล้าน โอ้โห ท่านนี้เยอะกว่าอีกนะคะ และสามารถสร้างรายได้ สองจุดสาม ล้านดอลลาร์ หากนะคะ จะได้ถึง สองจุดสาม ล้านดอลลาร์ หากถึง หนึ่ง เซนต์ ถ้าชิบะมีรายได้ถึง หนึ่ง เซนต์นะ ฉันนะจะทำเงินได้ สองแสน ล้านเหรียญและถูกจัดการนะคะ ตลอดชีวิต เขากล่าวว่านักลงทุนกล่าวเสริมว่าทันทีที่ฉันเห็นชิบะ หนึ่ง เซนต์ฉันจะร้องไห้นะคะ นี่ก็คือท่านที่สอง มาดูท่านที่สามค่ะ ฉันจะซื้อบ้านในฝันเมื่อราคาถึง หนึ่ง เซนต์นะคะ อ่า ท่านนี้บอกว่าซื้อบ้านในฝันเลยนะคะ ว่าเขาชื่อว่าแจมายหรือเปล่านะ เช เชียนมายนะคะ วัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากนะคะ เทนเนสซีนะคะ เปิดเผยว่านะคะ เธอจะซื้อบ้านในฝันหลังชิบะนะคะ มีรายได้ถึง หนึ่ง เซนต์ดอลลาร์ เธอระบุว่าจะซื้อที่ดินมากกว่า ยี่สิบ นะ เอเค และสร้างบ้านในฝันขนาด สี่พัน ตารางฟุต ฉันจะสร้างบ้านของฉันตามที่ฉันต้องการและวางแนวถนนด้วยต้นไม้ทั้งสองข้างทาง ฉันวางแผนไว้หมดแล้ว ไปจนถึงหลอดไฟเธอกล่าวนะคะ แต่เธอไม่ได้บอกว่าเธอซื้อไว้เท่าไหร่นะคะ คนที่สองนะคะ ค่ะ นี่ก็คือความฝันของนักลงทุนนะคะ ก็มีการจินตนาการกันไปนะคะ เพื่อให้เกิดความจริงก็ต้องจินตนาการก่อนเราถึงจะถือได้นะคะ ถ้าไม่มีจินตนาการเลยมันก็ไม่สามารถถือได้ค่ะ อ่ะ มาดูข่าวนี้กันค่ะ ชิบะเรียมค่ะนะคะ วาลิเตอร์ วาลิเดเตอร์ค่ะ ถ่ายทอดสดบนนะคะ Mainnet ค่ะ เราคงจะได้เห็นนะคะ เมื่อมีการนะคะเปิดตัวชิบะเรียม Mainnet ก็จะเห็น Validator นะคะ อ่า Testnet นะคะข่าวชิบะ การเปิดตัวชิบะเรียม Mainnet ใกล้เข้ามาแล้วเนื่องจากเครือข่ายนะคะ ทดสอบนะคะ พัทเพ อ่า พัสเพเน็ต หยุดทำงานและผู้ตรวจสอบความถูกต้องจะใช้งานบน Mainnet หรือไม่ตรงนี้ก็ต้องตามไปค่ะ ชิบะ Layer สอง Blockchain นะคะ Shibarium เตรียมเตรียมเปิดตัวสัปดาห์หน้านะคะ อ่า ชิบะ Testnet Pulsenet ไม่ได้ประมวลผลบล็อกในช่วง สาม วันที่ผ่านมาธุรกรรมครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า สิงหาจากข้อมูลของนักสำรวจบล็อกเชน Pulsescan ที่น่าสนใจคือ Shibarium Testnet ถูกหยุดลงหลังจากทำธุรกรรมนะคะถึง สามสิบห้า ล้านครั้งและที่อยู่กระเป๋าเงิน สิบเจ็ด ล้านนะคะ สมาชิกบางคนของชุมชนคาดการณ์ว่าการเปิดตัว Shibarium Mainnet ใกล้เข้ามาแล้ว เนื่องจากตัวตรวจสอบความถูกต้องกำลังเผยแพร่บน Mainnet แม้ว่าจะไม่ได้ระบุว่าการเตรียมการของ Shibarium เสร็จสมบูรณ์หรือไม่ แต่ก็บอกให้ก็บอกใบ้ถึงการเปิดตัวที่เป็นไปได้ในสัปดาห์หน้านะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ลูซี่เจ้าหน้าที่ของชิบะยืนยันการเปิดตัว Shibarium Mainnet ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเธอกล่าวว่ามีข่าวที่น่าตื่นเต้นสำหรับชุมชนเมื่อระบบนิเวศชิบะพร้อมที่จะเริ่มต้นการเผาไหม้หัวหน้านักพัฒนาคุซามะยังยืนยันการเปิดตัวนะคะ Shibarium Mainnet ที่งานบล็อกเชนนะคะในบล็อกโพสต์ก่อนหน้านี้เขาพูดนั่นเองเรายุ่งมากเกินไปสำหรับนะทำงานให้เสร็จและเปิดตัว Shibarium นะคะนี่ก็คือสิ่งที่หัวหน้าเขามีการแบ่งปันทวิตนะคะในส่วนนะคะอ่ามาดูในส่วนของราคาก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะมาดูข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงชิบะ burn token ขอให้ประธาน ซี อี โอ นะคะก็คือประธานอ่า ซี อี โอ ของกลต.สหรัฐนั่นเองให้เขาลาออกนี่ก็คือข่าวนะคะมาดูเนื้อหาข่าวสักเล็กน้อยค่ะนะคะอ่าเครื่องมือติดตามการเผาไหม้ของชิบะได้แบ่งปันเคล็ดลับนะอ่า จี เค เคลี่นะคะเทนเทนสเคเลอร์นะคะอ่าเทนสเลอร์โดยขอให้เขาลาออกจากตำแหน่งนะคะถ้าเรียกชื่อประธานกลต.ผิดต้องขออภัยนะคะอ่าให้เขาลาออกจากตำแหน่งประธานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาในการพัฒนาที่น่าประทับใจ Shibarium ซึ่งเป็นผู้ติดตามการเผาไหม้ของชิบะนะคะได้ขอให้นะคะประธานกลต.ลาออกกลต.ลาออกเนื่องจากเกิดขึ้นเมื่อวันเมื่อวานนี้หลังจากนะคะอ่าเคนเลอร์นะคะเรียกร้องให้สาธารณชนแบ่งปันเคล็ดลับเพื่อปรับปรุงค่าคอมมิชชั่นในทวิตเมื่อวานนี้นะคะกล่าวว่าหน่วยงานกำกับดูแลวางแผนนะคะวางแผนนะคะที่จะปรับปรุงกฎของตลาดทุนเพื่อจัดการกับความท้าทายของอุตสาหกรรมนะคะตามที่นะคะประธานกลประธานกลต.นะคะแสดงต่อสาธารณชนนะคะโดยแบ่งปันเคล็ดลับผ่านช่องนะคะทางที่ เอส อี ซี สนับสนุนรวมถึงแพลตฟอร์มออนไลน์อีเมลและจดหมายนะคะ สมาชิกหลายคนของชุมชนคริปโตตอบสนองต่อคำขอของประธานค่ะนะคะประธานกลตที่น่าสนใจก็คือ Shibarium เข้าร่วมกับผู้ที่ชื่นชอบคริปโตคนอื่นเพื่อส่งคลิปนะนี่คือคำแนะนำลาออกนะคะก็คือชิบะทวิตนั่นเองนะบอกให้เขาลาออกนะคะผ่านใน Twitter นะคะเอาละนะไปบอกให้เขานะคะก็คือชิบะนะชิบะเบอร์นั่นเองไปทวิตให้เขาลาออกนะคะแหมนะคะช่างทำนะเนี่ยดิฉันเองก็อยากให้ลาออกเช่นเดียวกันค่ะผู้ที่ชื่นชอบคริปโตคนอื่นร้องต้องการให้นะคะอ่าเซนเซนเลอร์นะคะเซนเซนเซนอ่าอ่าเจนเจนเจนเลอร์นะคะลบออกก็คือการลาออกจากตำแหน่งของเขานั่นเองนะดิฉันก็เรียกชื่อเขาผิดอยู่เรื่อยเลยเลยนะคะมาข่าวต่อมาค่ะข่าวนี้ค่ะนะคะเป็นข่าวเรื่องของชิบะนะคะรอนะคะเป็นการรอการเสนอนะคะอ่าในข่าวนี้เดี๋ยวไปดูเนื้อหาสักเล็กน้อยค่ะลูลูซี่สมาชิกทีมชิบะเผยข่าวที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับชิบะข่าวที่น่าตื่นเต้นรออยู่ข้างหน้าค่ะลูซี่นะคะได้พูดถึงรอข่าวใหญ่การเปิดตัว Mainnet ของ Shibarium อย่างใจจดใจต่อท่ามกลางนวัตกรรมหลายอย่างเมื่อฤดูร้อนของ Shibarium ค่อยๆคลี่คลายนะคะจากความคาดหวังเหล่านี้ลูซี่คาดการณ์ครั้งใหญ่เกี่ยวกับระบบนิเวศของชิบะความรู้สึกลึกๆของฉันบอกว่าระบบนิเวศชิบะกำลังเตรียมพร้อมที่จะเริ่มต้นการวิ่งกระทิงราคาชิบะเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งเพิ่มขึ้น สี่จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะก็ต้องจับตาดูนะคะเพราะช่วงนี้ค่ะปลาวาฬก็มีการเคลื่อนไหวค่อนข้างบ่อยนะคะค่อนข้างเยอะด้วยนั่นคือปลาวาฬอาจจะเคลื่อนไหวเตรียมขายให้กับรายย่อยนะคะดิฉันก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะคะเพราะอาจจะนะคะสร้างกระแสข่าวดีๆเข้ามาค่ะและปลาวาฬก็ปั่นพุ่งขึ้นค่ะปลาวาฬก็ทำราคาก่อนหลังจากนั้นเม่าก็เข้ามาหรือรายย่อยก็วิ่งวิ่งเข้ามาค่ะกลัวตกขบวนค่ะนะก็วิ่งเกาะทันทีเอาล่ะคราวนี้นะคะปลาวาฬก็หัวเราะฮ่าๆฉันได้ขายของแล้วฉันเก็บมานานนะคะฉะนั้นเราอย่าเป็นนะคะอย่าเป็นขนมหวานให้กับปลาวาฬนะคะนะคะไม่ต้องกลัวตกขบวนค่ะการคาดหวังใหม่นะเกี่ยวกับการเปิดตัวชิบะ Mainnet ค่ะแม้จะไม่มีวันเปิดตัว Shibarium Mainnet อย่างเป็นทางการแต่ชุมชนก็คาดการณ์นะคะบล็อกเชน layer ที่สองอาจจะเปิดตัวในงานในวันที่ สิบห้า สิบหก นั่นเองนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ชุมชนวิเคราะห์เราไปดูข่าวสุดท้ายกันนะคะอ่าข่าวสุดท้ายก็เรื่องชิบะวาดเทียนแห่งความหวังนะคะอ่า ข้อมูลการข้อมูลการตลาดล่าสุดแสดงให้เห็นภาพในแง่ดีสำหรับผู้ชื่นชอบชิบะนะคะ โทเค็นการกลับตัว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากการเตรียมจาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากการนะคะ เพื่อให้อยู่ในให้อยู่เหนือเครื่องหมายนะคะ ศูนย์ ห้าตัวเก้า สำหรับนักลงทุนที่ติดตามผลการดำเนินงานของชิบะอย่างใกล้ชิดสิ่งนี้มีความหวังริบหรี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสกุลเงินดิจิตอลพยายามรักษาตำแหน่งเหลือนะคะ ก็คือ ศูนย์ สี่ตัวหนึ่ง เมื่อเร็วๆนี้การชุมนุมที่มีความหวังนี้เกิดขึ้นหลังจากช่วงเวลาที่ค่อนข้างวุ่นวายสำหรับชิบะ เมื่อไม่นานมานี้โทเค็นประสบกับความล้มเหลวอย่างมากเนื่องจากไม่สามารถรักษาตำแหน่งเหนือ สองร้อย อี เอ็ม เอ ได้ระดับแนวต้านที่มีนัยสำคัญนี้เมื่อทะลุไปแล้วคาดว่าจะทำหน้าที่เป็นแนวรับที่แข็งแกร่งแต่ชิบะต้องเผชิญกับแรงแรงขายที่เพิ่มเพิ่มขึ้นนะคะ นี่ก็คือในเชิงเทคนิคค่ะที่มีการวิเคราะห์นั่นเองนะคะ ในส่วนในเชิงเทคนิคก็มีการวิเคราะห์นะคะ การเปิดตัวชิบะเลียมนะคะ คาดหวังนะคะ น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนการเติบโตพื้นฐานนะคะ ก็อาจจะทำให้มีการเคลื่อนไหวของราคาที่พุ่งสูงขึ้นนะคะ เพราะนะมันจะเป็นการรวมทำกิจกรรมของปลาวาฬที่ปลาวาฬอาจจะดันราคาพุ่งขึ้น และทำให้ลดศูนย์ไปหนึ่งตัวได้นะคะ ฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์ค่ะว่าปลาวาฬน่าจะทำราคานั่นเองนะ และอาจจะเห็นการพุ่งขึ้นนะคะอ่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับข่าวชิบะอินุในวันนี้ค่ะถ้าภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะคะเอาวันนี้ก็คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะจะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะอ่าและใครนะคะติดตามฟังข่าวประจำไม่เคยกด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะถ้าชอบในการตามข่าวนะคะถ้าชอบนะคะถ้าชอบคุณก็กด Subscribe ค่ะถ้าไม่ชอบแต่คุณมาดูทุกคลิป <laughs> นะก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะปิดท้ายด้วยคำเตือนค่ะ